ฮะ
บ้าจะจุ๊บจังหาก เอ้ยพี่ครับตรงนี้มีรปภไหมครับจัดการน้องคนนี้หน่อย
ไม่ได้สาวสักทีละคนเนี้ย
เอางี้ผมให้รอบนึงพี่ตีเลยครับ
ยังไม่ได้ record พี่ผมสัมภาษณ์ด้วย
ฟ้องนะครับผู้ชมทางบ้านใครดื้อที่สุดใน6คนนี้ผมบอกไปแล้วว่า
พี่ผมสัมภาษณ์ด้วยดิ
ขอโทษครับผมอินไปหน่อย
นี่มายืนรอฟังเขา
ก็พูด
ขอบคุณพี่จุนครับ
มายืนรอดูโปเขาจับ
ก็สัมภาษณ์ไปแล้วยังจะไอเรายังไม่ได้นี่เลย
สวัสดีค่ะสวัสดี
1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
เฮ้ยเอาใหม่ได้ไหมอ่ะเมื่อกี้ไม่เหมือนที่พี่ดีที่บีบกันไป1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาให้พูดแบบนี้เหรอเมื่อกี้เหรอ
เอาโอเค เอาใหม่เลยนะ นักแสดงจากเรื่องเลยนะโอเค1 2 3สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากเรื่อง Sunset X Y เพียงชลาลัยครับ
จากเรื่อง Sunset X ไว้เพียงชลาลัย
อ่ะแล้วบทเป็นใครคะ
สวัสดีครับฟงครับรับบทเป็นชาญครับ
สวัสดีครับเจเจครับรับบทเป็นจุลดิตครับ
เออเปิดมาคู่คุณคือตลกเลย
เฮ้ย
อย่างตอนแรกไม่มีตลกเลยนะ
ตอนแรกไม่ตลก
บรรทัดไหนจุลดิตอะโตตลกตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะ
ไม่จริงๆอ่ะคือ inner เขาอ่ะเป็นคนที่จริงจังแต่ว่ามันเกินมนุษย์ไปหน่อยผู้กำกับบีบอกว่าเฮ้ยอยากได้
เออ
เหมือนคนปกติแต่ว่า โตเขาเรียกอะไรแปลกกว่าคนปกติ
อันนี้มันเป็นเราเลยนะ
โผงผาง
ก็ผมรู้สึกว่ามันก็แปลกๆอยู่ผมว่ามันก็แปลก
เป็นไงคู่เราแบบรักที่แอบซ่อนแต่ว่าโป๊ะแตกมากไม่ไหว เก็บความลับไม่อยู่
ๆใช่ คือแต่เราคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออยากจะแอบแต่ว่าการที่แบบปกปิดอ่ะคือทำเป็นการทำแบบว่าไม่แอบเลยแต่ละแบบแต่ละอย่าง
อืม
เละไปหมด
เละ
เออ
ก็มีคนมาจับได้จนได้
เออใช่
เออแต่ชอบนะเวลาที่คุณบอกไปอ้อนอ่ะขอแบบขอกอดหน่อยขอหอมหน่อย
อ่าละ
อ่า
มันเป็นยังไงโชว์สิ
อ่ะคุณเริ่ม
โอ้ยเนี่ยจุ๊มเม่งจะนัดเขาทำไมเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาเห็นหรอก อะไรอย่างนี้ ไม่ต้องพูด
เงียบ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 
คุยต่อได้เลยครับคือมันจะเป็นอารมณ์แบบว่า ต่อหน้า น้องๆฝึกงานหรือเพื่อนๆที่ฝึกงานเนี่ยเราจะต้องดูมีพลังมีไอ้นี่ที่สุดอันนี้ทั้งหมายถึงว่าทั้งสองคนเลยนะครับ
เออ มีความเป็นพี่วาก
ใช่
ของมันก็จะเป็นแบบลักษณะเงียบๆขรึมใช่ไหมชาญอะแต่อันเนี้ยคือจะมีความแบบว่าการ์ตูนเวอร์วังอะแต่เวลาพออยู่กับแฟนอะแบบตัวเล็กตัวน้อยอะ
เออ ใช่ ใช่คุณพ่วงกับคือต้องการแบบนี้
เวลาเขาแสดงแล้วเรามองไปเรารู้สึกยังไง
อืม
อ่ะคุณอธิบายมา
หมายถึงเวลาฉากนั้นอะนะ
ใน ความรู้สึกของเราที่มองลงไปเห็นสิ่งนั้นที่ปรากฏต่อหน้าเรา ใช่มันรู้สึกยังไงแบบเฮ้ยเธออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออรู้สึกยังไง
ว้าวเหมือนกัน ที่เราดูจากในจอใช่ไหมดู
ไม่
ตอนแสดง
แววตาเราที่มองไปเออ
หมายถึงตอนแสดง ที่มองไปตอนเล่นกับเจก็
เอาความรู้สึกเลยตอนนั้นอะ ฉากที่แบบมากอดข้างหลังอะ แล้วหันกลับไปอะ
เออรู้สึกไง
ตอนนั้นยังไม่ตื่นด้วยนะ แต่ผมเล่นแล้วดูเหมือนโอเคใช่ไหม
ไม่เอางี้พี่ต้อง ตั้งคำถามให้ตรงคำตอบเขาแล้วละแบบเนี้ยผมงงแล้วตอนเนี้ยเขาถามว่าไอ้ตอนผมเนี่ยเล่นเป็นไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยคุณรู้สึกอย่างไร
อ๋อ ก็น่ารักดีอ่ะก็แบบ
เออ
ตะนิดตะนิดเนี่ยเป็นมุมเล็กๆที่แบบ เขาไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ใช่
เออ
เราจะเป็นคนเดียวที่ได้เห็น
ไหนนะเราตัวเล็กต้องทำไงนะ
มันต้องแบบต้องมือผมไปเรียนรู้จากคุณอีสแบงกี้มาไงก็ต้องแบบว่าต้องแบบรู้
เออ
แต่แบงกี้เขานิดเดียวนะ
เขาตัวใช่ผมพยายามอยู่แต่ผมทำไม่ได้เท่าเขาแต่ว่าผมก็มอง
จริง
เราเป็นแบบใหม่แบบ
อยู่ แบบใหม่แบบสับ
เออ
ไม่รู้ว่าตัวเล็กลงจริงหรือเปล่าแต่ขอให้แบบ
ยังไงนะ
เอว15ก็พอ เนี่ยจุ๊บเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เสียง20
คือเสียงต้องมาเฮ้ยผมหัวเราะแรงไปหรือเปล่า
เออ
เราอายใครมากที่สุดระหว่างตัวเราเองกับเพื่อน
อะไรนะฮะ
เราอายตัวเองหรือว่าอายกับเพื่อน
ตอนนี้ผมรู้สึกไม่อายแล้วคุณพี่เราผมว่ารู้สึกว่ากล้าพูดกล้าทำไปแล้วตอนนี้บางถ้าเวลาไปเที่ยวกับ6คนใช่ไหมล่าสุดไปเที่ยวทะเลกันมา
อืม อ่า
มอสบอกว่า นี่อีตาเจหรือว่าจุลดิตมาเที่ยวทะเลกับพวกเราเนี่ยคือเหมือนแบบว่าจุลดิตมากลืนกินไปแล้ว
เออ
แต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่นะผมรู้สึกว่า เมื่อก่อนผมอาจจะเป็นคนพูดน้อยแต่ตอนนี้รู้สึกว่า
บรรทัดไหน
กี่โมงเหรอ
เอาไฮไลท์ปาก
จริง
แต่เมื่อก่อนพูดน้อยจริงเมื่อก่อนไม่ขนาดนี้ใช่
เอออ้าว ฟงว่าไป
พอมันมีคบกันหกคนมันกลมกล่อมมากขึ้น
เออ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 
มันทำให้พวกเราเนี่ยแบบ กล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะเฉิดฉายแบบจุดที่แบบซ่อนอยู่ในตัว
เออ เออหรือมันอาจจะเป็นตัวตนของผมข้างในลึกๆที่มันโดนปลดล็อกออกมา
ใช่ ใช่
เอ้ยมีพี่ขวัญมา
ใครเป็นคนไปทำ
ผู้กำกับบีบ
คิดว่าไงคิดว่ามันเป็นออกมาเป็นยังไง
เขาเป็นอย่างนี้แต่แค่แบบเขาไม่ได้เป็นมากเท่านี้ในเมื่อก่อน
จริง
ใช่
อ้าวสวัสดีอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยเขาเดินผ่านแล้ว
เห็นไหมล่ะ
เขาบอกว่าเขาเรียนรู้การตัวเล็กตัวน้อยมาจากเธอ
จริงไหม
เธอสามารถเข้าเฟรมได้นะขอเฟรมนิดนึง
ตอนในนี่ตอนที่ฉากที่ข้างกำแพงใช่ไหม
แขกรับเชิญที่เขาถูกว่าปีเขาบอกว่าเขาทำตัวเล็กตัวน้อยไหนโชว์ซิโชว์
ตัวเล็กสมมติเป็นจุลดิตออนพิชานตอนที่แอบมาเจอ
อ่าเออเออ
ไม่ให้พี่ไป
เขาให้
ฮะ
เธอแสดงเขาจะ VS ให้ดู
โอ้ยพี่ชาน ขอนิดนึงไม่ได้หรอ
เออเออเออแล้วพี่ชานตอบ
เออแล้ว
ฮะ
โอ้อะไรเนี่ย
เธอทำเดี๋ยวแฟนคลับจะได้เอา VS กัน
หมายถึงว่า VS ว่าใครตัว
ใช่ทำเลียน
โอ้ย
เล็กกว่า
แบบอีกแบบนี้เลย
เออ
5 4 3 2โอ้ยพี่ชาน <laughs> ก็เนี่ย ไม่มาแล้วเนี่ย ได้ปะ
คือไฮมันสูงไปหน่อยอ่ะแล้วต่ำลงมานิดนึง
ผมพยายามตัวเล็กแล้วนะ
นี่อ่ะ
พี่ชาน
เออเออ
เร็วทำเร็วเร็วเต้
แค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้หรอ
เออ
เอาเต้เอาเร็วทำ
เฮ้ยพี่เอิญไม่มาได้เลยเหรอ
หรือว่า
นี่ว่ามันแปลกอ่ะไปไหน
คนเขามาตอบแล้วหรือว่าสิ่งนี้มันจะไม่ใช่เราจะลองเปลี่ยนให้โฟมมาทำดู
หนึ่งสองสามเป็นจุลเดช
อ่ะ เฮ้ยพี่ชมพี่เจอดิ
อันนี้ผมว่า น่าจะโดนรถชนไปรอบนึงละ
ยากอยู่นะ
มันเลยบี้
มันเลยบี้
บี้อ่ะเสียงบี้เกิน
มันเละ
แล้วตอนนี้ความลับเรามันโชะแล้วน้องฝึกงานรู้กันทั่วท้วน
ครับ จ้า
แต่เราก็ยังไม่ไหว
เดี๋ยวนะ
เรายังไม่ไหวเราจะนี่รู้ไหมคุณจะไปแอบแฉเจ้านายนะ เป็นลูกน้องที่แย่มากคุณเป็นเลขาคุณต้องจัดการแฟนคุณนะ
อุ๊ย แต่จริงๆความลับมันยังไม่มีแค่นั้นมันไม่ได้มีแค่นั้นนะ
เออความลับเป็นไง
ความลับมันมีอีก
มันมีอีก
จริง
จริงมากกว่านี้
อันนี้บอกครั้งแรกเลยนะใน
แล้วคู่เราความแซ่บมันจะมาเมื่อไหร่
สื่อนี้
อันนี้ที่ผ่านมาที่เราไปแอบแซบตรงระเบียงเมื่อ EP ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สึกว่าว้ายความลับในที่ฝึกงานเอ้ยในที่ทำงานนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอคุณมาตรงระเบียงเลยเหรอนี่แต่ว่ามันมีอีก
ใช่ เออ ใช่อย่างที่มอสหลงบอกว่าแต่ละตอนก็จะโชว์ความ moment ของแต่ละคู่ซึ่ง ก็ต้องรอดูว่าตอนไหนที่ฟงกับเจเนี่ยจะมีความแซ่บออกมาอีก
เออ
ใช่
ใช่เพราะว่าเรามีทั้งหมด4คู่เลยทุกคนก็จะเผยความแซ่บออกมาหรือสิ่งลี้ลับก็จะมีมาด้วย
สิ่งลี้ลับใช่
มาสอดแทรก
เรารักไม่พอเจ๊
อันนี้
ยังมีอีกนะ
มีอีก
มีความลับอีกนะจริง
เชื่ออยากรู้แบบอยากมาก
จ้ะ
เอออยากเห็นแบบเธอจ้องตากันแบบ
ว้า
อ้าวอยาก
จริงเหรอใคร
เอออยากเห็น
อารมณ์แบบว่าเล่นเกมว่าใครจ้องตากระพริบตาก่อนแพ้กัน
อยากเห็นแบบว่าจ้องตาแบบหวานซึ้งอ่ะให้เหมือนมันแบบ
เอ้ย
ๆอุ๊ย
ให้มันเหมือนมอนแบงอ่ะ
อุ๊ย
ให้มันรู้ไปเลยว่าแบบฟงเจเจฟงมันเลิศ
อาจจะไม่เหมือนมาก
มาเลย
เธอฉันอยากดูมากเลยเธอไม่ต้องทำอะไรมาก
1 2 3
อุ้ย
เขินแล้วเขินก็ชอบเขิน
เขินนะ
ไม่รู้
มันก็เล็กๆน้อยๆถูกไหมล่ะคุณผู้ชม
เออ
พี่เขินได้เขินไหมเมื่อกี้ได้อยู่หรือตลก
เธอจะ
อะไร
มันดู แก้มแดงแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เขามีใจให้เราละ
ปัดแก้มเยอะไง
เรื่องที่สองละ
ถ้ามีใจก็
ต้องเริ่มมีใจให้เราละ
ถ้ามีใจก็ให้แม่มาสู่ขอแค่นั้นแหละ
มีใจก็โอนมา
ก็โอนมาสัก 2,000 ก็ยังดีช่วงนี้กรอบ
เธอมอสแบงค์เขายังมีซีรีนให้กันเลยเธอสักหน่อยไหมล่ะ
ยังมีอะไรนะฮะ
กระเป๋าซีรีนให้กัน
ช่วงนี้กระเป๋าไม่ค่อยแบบสะพายช่วงนี้สะพายห้อยถุงดำเนี่ยเอาไงเนี่ยจะมีกระเป๋ากับเขาเปล่าแบรนด์นงแบรนด์เนม
โห ได้ข่าวว่ากระเป๋าคุณดีกว่าของผมอีกนะ กระเป๋าเขาดีกว่าผมอีกนะ
ไม่ใช่
สุดท้ายแล้วให้ฝากแฟนๆหน่อยติดตามคู่เราหน่อยสิ
ครับก็คู่ของชาญจุลดิตนะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นรสชาติที่แซ่บแล้วก็ ตลก <laughs> ก็อยากจะให้ติดตามในซีรีส์เพียงชลาลัยทุกๆวันเสาร์นะฮะเวลา 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน31ครับ
และสามารถรับชมแบบเวอร์ชัน uncut นะครับได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือ www.iq.com นะครับเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับรับรองว่าวันเสาร์ของคุณจะไม่เหงาอีกต่อไปถ้ามาพบกับเพียงชลาลัย
บอกเขาไปเลยว่าคู่เราแซ่บแน่นอน
แน่นอน
ที่สุด
ที่สุดเพราะว่า
แผ่นดินไหวกล้องโยกตอนถ่าย
เพราะอะไรเตะขา
<laughs> เพราะว่าตลก ตลกเกิน
พุ่มกับถือกล้องแล้วแบบ
เฮ้ยแต่อยากเมาส์อีกนิดนึงเพราะว่าจริงๆอะมีซีนที่มันแบบเขาตัดออกไปเยอะที่แบบว่าพี่ตากล้องแบบไม่ถ่ายเลยแบบนั่งขำอย่างเดียวอ่ะ
แอนโชว์ไป
ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มันแบบมัน
มันโชว์
exclusive
จริงมันไม่สามารถโชว์แบบ
ชอบแต่เมื่อกี้เตนนท์เขาบอกว่าเขาหอมแก้มกันได้เลยนะ
ตรงนี้นะ
อ่ะตรงนี้ก็หอมได้ นี่ก็หอมได้อ่ะหอมกลับดิหนึ่งสองสามไม่หอมด้วย
เออ
เออเห็นไหมแค่นี้ แต่นนท์หอมได้ผมก็หอมได้
เอางั้นเลยเหรอโชว์ไง
อย่างนี้เลย <laughs> คือพี่
เป็นอะไร
ตอนเนี้ยผมอยากให้กล้อง
พี่น้ำตาจะไหลแล้ว
หันแล้วพี่เขาหน้าแดงแล้วนะขำไม่หยุด
พี่น้ำตาจะไหลแล้ว
ฉันสงสารเธอไง ต้องอยู่กับเขา
อะไร
ไม่เธออาจจะเป็นคู่หนักคู่สมน้ำสมเนื้อกันแล้วถูกไหม
อืม
<laughs> อ่ะฝากไปแล้วเมื่อกี้แบบ
อันคัดไง
อ๋อฝากด้วยแล้วกันนะครับ อีกครั้งอีกรอบนะครับ สามารถรับชมสดๆนะครับได้ทางช่องวัน31นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 15 นี่เวลาใหม่นะครับทุกคนเร็วขึ้นแล้วก็จุใจขึ้นนะครับ
ใช่
และสามารถรับชมแบบเวอร์ชัน uncut ได้ที่
ไอฉีอีนะครับเวลา5 ทุ่มตรงนะครับผม
ครับ อย่าลืมมาติดตามพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ รับรองว่าไม่เหงาแน่นอน